ความไม่ทันใน
เฮ้ยมีตัววางมีตัววางมา
เราดักได้
That is concealment. Obscuring vision.
Spike down A.
Oh, come on.
สวย
อันนั้นมันไม่คมเลย
One enemy remaining.
สวย
I have the spike.
เดินเลยเดินเลยคิวจอยอยู่ในไซต์นั่นแหละ
No wahala. I am the
คราวนี้มันไม่วับ
บ้านมา ตรงนี้หนึ่ง
Nice.
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เจ้าคนนี่
สวย
Right
ไม่เออเออคนอยู่นี่ A main A main ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Revealing area.
เฮ้ยมันเล่น Op เลยว่ะเลยจะเชื่อ
ฝั่งมันเหรอ
ไม่เออฝั่งมาเล่น Op แล้วจิตขึ้นมาแล้ว ตัวสามตัว เดินมาละ
Blocking vision. Concealment.
ผมโดน
Enemy spotted. A.
เล็งขวาอยู่เล็งในประตู
My ult's ready.
มาละ
อันติบอกได้นะ อันติปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยเล่นตาละ
ไม่ประเด็นคือไอ้นี่เรียบร้อยแล้วไง
Placing sentry. Can't use that yet. Blocking vision.
Take flight.
อุ๊ย
Need that back.
ขวาใกล้ไอ้ เหี้ย
Spike down A. One enemy remaining.
I have the spike.
ใช่ได้ใช่
ผมรอใครไว้นี่อยู่เลือกปืนเอโอ
Right here.
nice
เลยจะเชื่อเลือกปืนนี่
มัวแต่เลือกปืนก่อนวางด้วยเลือกปืนก่อนวาง
Faster than Sky's wolves.
โคตรชิว
ชิลเกิน
Oh yeah! Monster on the loose. I've got your trail.
โอ้
Spike down B.
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน วินโดว์อ๋อไม่มี อยู่นั่นหมดเลย
One enemy remaining.
ตัวหนึ่ง
Scanning ahead.
น่าจะอยู่ในกล่อง ไม่ก็ซ้ายมือ เออในกล่องกูเรียกในกล่องคอนเทนเนอร์ไอ้เหี้ย
ในกล่อง กล่องวาซาน
I knew this was.
มีมีมีมันมันไม่ได้ดูดเลือด
เหรอ
Spike down A.
เออมันใช้ warp เรา warp เข้า warp ไปเลย เลน่าบาบานเนี่ยดูดเลือดแล้วอันเนี้ยมีผล
Enemy remaining.
เนี่ยทีมเราแม่งไร้เทียมทานว่ะ
แน่นอนเนาะ
Duelist เอาจัดเลยว่ะ
พอพี่ พอมีทีมดีพี่ก็เล่นสบายน้อง
จริง
<laughs> พี่ไม่ต้องเครียดไอ้เหี้ยเกมเมื่อกี้อย่างเครียดเลยแม่งเล่นโง่เกิน
ไอ้เหี้ยเราแม่งบ่นหนักเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ไม่ไม่เคยเห็นเหรอ เล่นเล่นยี่สิบบนแปดสิบ
Up I go.
คอไปด้วยเดี๋ยวจะวางอติ
เอาเดี๋ยว
เดินคู่กันเดินคู่กัน
ซื้อช็อตตี้มาดีกว่า เดิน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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ยใกล้
Here.
ไม่มีว่ะเฮ้ย
Reyna killed.
ทำไมมันเดินไวจังวะ
เดินไปดิ
Initiated.
ครบครบครบคันนี้มันครบกูคันนี้มันครบกู
ครบอยู่ครบอยู่
Got to target as
รอรอรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสามสองหนึ่ง smoke
Concealment, concealment. Area's clear.
ครบไปอยู่ครบหลังให้อยู่
Down. Placing alarm bot. Placing swarm grenade.
Heaven มี heaven มี
เฮเว่น
Right there.
One enemy remaining.
Better luck next life.
สวย
เอ้ยน้องน้องน้อง shorty พี่มาแล้วน้องโอ้โห
<laughs>
สามสองหนึ่ง smoke
Obscuring concealment.
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถอยมาถอยมา จะไปทำไมมึงวิ่งมาวิ่งมาเร็ววิ่งทางทางนี้วิ่งมาทางนี้ด่วนด่วน สวย
กลัวก็กลัวกลัวก็กลัวเดินมาอีกแล้วเดินมาอีกแล้ว
Enemy remaining.
สวย
My ult's ready.
โอ้ยพราม
เพื่อนนะ
เป็นเขาละ
Blocking vision, obscuring vision.
smoke ละ
อันตีเลยอันตีเลย
smoke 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 ก่อนเดี๋ยวค่อย ulti smoke หมดเดี๋ยว ulti ครบอยู่ครบอยู่
Turret out.
ulti นะ ulti นะ
Well divided.
มาแล้วนะ
One enemy remaining. Flawless.
สวย วาร์ปมาใส่
ล็อกข้างหน้าล็อกข้างหน้าล็อกข้างหน้าเดี๋ยวพี่ล็อก window
Spikes down.
มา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 
Careful.
โดนโดนเอ้ยไม่โดนว่ะเฮียโดนยิงอันล็อก
Scanning ahead.
ไม่อะไรเล่นใช้
Found them.
โดนแล้ว
โอ้ยกระสุนแม่งดีดโอ้ยแล้วมาอะไรกันตั้งสามตัวตรงนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Last player standing.
เคลียร์แล้วนี่สกิดก็ตาย
I've got your trail.
ไปทำไปทำดี
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรอุ้ย
What the fuck
ได้ว่ะชนะอยู่
Clutch.
ไหนไหน เชี่ยวเห็นฟ้าปืนแม่งสายอ่ะ
Last round in the half.
ช็อตโลกไงเมื่อกี้แต่ดีนะปืนมันหมดกระสุนเนี่ยไอ้เหี้ย
สวะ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 ไวรัสกินสวะสวะสวะไวรัสกินสวะ
เห็นว่าเมื่อกี้กระสุนแม่งหมดพอดีไอ้เหี้ย
สวะ
ลัคกี้ว่ะ
I'll find them.
ห้า โอ พี วัดเล่นเล่นคนเดียวไปเถอะน้องน้องเล่นคนเดียวไปเถอะ
ไม่เป็นไร เลน่าอยู่ขวาเดินให้หน่อยโอ้
Revealing area.
Blocking vision.
There they are.
Useless individual. My ult's ready.
Take flight.
One enemy remaining.
เนี่ยสโมกพิงไล่ยิงเดือลิสที่เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว มันวาไปแล้วเอาเอาไปเอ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 
Spike planted.
เฮ้ยเฮ้ยนิ่งๆดิเฮ้ย
โอ้ยมึงบอกให้กูนิ่งๆดิมึงดูกู
Last player standing.
เอา
Gone.
What สวะ Oh nice try bro.
Take a breath now. Release the tension. Good?
อื
Let's go.
มกูไป
เอ้ย
กูไม่กูไม่พลิกมาดูหลังเพราะกูเห็นมึงส่องอยู่โซว่าเอ้ยละเหนื่อยละท่อ
Blocking vision. Obscuring vision.
วางไล่ได้
เดี๋ยวเรามาทำงานเฮ้ยมันพุ่งว่ะ
รอกันรอ
เองเองเองอยู่เองอยู่เดี๋ยวพี่โยกไปเอง
เข้าแล้ว
Can't use that yet. Can't use that yet.
Spike planted.
อันติได้เดินคู่เลย
Taking that back.
Reyna killed.
อันตินะ
อะไรไปเลย
Initiated.
ผมดูขวาพี่ดูซ้าย
เจ้าคนนี้
Right there.
กู้เลย
สองตัวสองตัวสองตัว
กู้เลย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 เอ้า
Standing.
กูเฮียอะไรกูตายแล้วไอ้สัตว์เล่น
เหี้ย
One enemy remaining.
ไอ้ตัวหนึ่งสายสายโอ้โห
โอ้ fuck
ปืนแม่งสายเย็ดเป็ด
Team
โอ้โหโอดินยิงเข้าหัว
ปืนหัวคุยเหี้ย
มันแพนเอแพนเอ
Spike planted.
สวยเก็บปืนได้เดินนำให้
Blocking vision.
Placing sentry.
แลกกันกันเฮ้ยครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเออแลกกันแลกกันได้อยู่
One enemy remaining.
เออช็อตแรกได้แหละไอ้เหี้ยต้องมีตัวตายว่ะจริงเก็บมา อุ้ยเหี้ยโอดิน
Match point. Almost done? Cool. <laughs> Cool, cool, cool.
เสียได้เสียได้เสียได้เข้ามา
Can I get this?
เมนติเมนติเล่นได้อยู่
เฮ้ยไม่เอาอยากลองเล่นว่ะ
ไม่ ไม่ <laughs> ประเด็นคืออะไรรู้วะ <laughs> เลน่าแม่งยิงไม่โดนพี่เว้ยเฮีย
Going astral, guys. That'll work.
เอ้ย ขอปืนขอปืน
Heading to the above. Concealment.
เจ็ดเดินโยก
สโมกล่อนะ
เจ็ดอยู่นี่
Concealment.
Spike down B.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูมือเป็นเหี้ยแล้ว
Recovering it. Well divided.
ไปแล้วไปแล้วระวังระวังโยกนะโยกมาแล้วโยกมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวน้อง
Spike down A. One enemy remaining.
เจ็ด ยู เอ เมนล่าสุด
กี่วีวะไม่ได้ดูเวลาด้วย
Thirty seconds left.
หมดแล้ววะ
หมดแล้วหมดแล้ว
สามสิบอะชนะแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ว่าไม่ชนะ
Ten seconds left.
เจมี่โอดิน
Spike planted.
แม่งเสือกวางตอนวิ่งพอดีเลยนะ
เจแฮปโอดิน
Got it. Blocking vision. Concealment.
ดูซ้ายด้วยไม่แน่ใจกู้เลยหลอกกู้ดิเออสวย nice จี จี กะ
Defenders win.
<laughs> เสือว่าแม่งแบบปั่นจัดอะ
เนี่ยแล้วกูขึ้นที่สองได้ไงวะยิงอ่ะ